Good morning สวัสดีครับ
นี่
ตอนนี้เรา กำลังมาส่งของ แต่คือว่าหลักๆเลย ช่วงนี้มันเป็นช่วงอะไรวะอ๋อง
ช่วงคนละครึ่ง
เออ คนละครึ่ง วันนี้เราจะมาพามาที่ร้านกันพาที่ขายคนละครึ่ง คืออะไร สมมติว่าคุณ ผมไม่รู้นะว่ามัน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 ต้องเป็นยังไงอ่ะ คือคนละครึ่งมันคืออะไรอ๋อง
มัน อ่ามันก็คือใช้สิทธิ์เราจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งก็คือว่าเราเติมเงินเข้าไปได้ใช่ใช้ได้
สมมติว่าซื้อกันดั้มกล่องละห้าร้อยบาท เราก็จ่ายแค่สองร้อยห้าสิบเงี้ยป่ะ
เราจะแบ่งได้สูงสุดวันละสองร้อย
อ๋อ วันละสองร้อย
อ่า แล้วก็รัฐออกสองร้อย
อ่า
ถ้าเกิดเราจ่ายสามร้อย
อ๋อ อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า
โอเค นี่เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Toy Next Door นะครับผม ฝาก
อ่า next door
ปึ๊ บนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้คนละครึ่งใช่ไหม เริ่มยัง
เริ่มแล้วครับผม
เป็นไงดีไหม
ก็ก็พอได้ครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวคนจะได้ มาเลือกซื้อแลกซื้อกันจริง ๆ แล้วคนละครึ่งคือได้สินค้าทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะอ๋อเป็นไงร้านครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เราครึ่งหนึ่ง
รัฐครึ่งหนึ่ง
เออรัฐครึ่งหนึ่งนะ
อ่า
แล้วก็แต่คือร้านเขาร้านเขารับ support ไปก่อนนะ
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋องนี่เอามาที่หน้าร้านนี่ ละ
มาดูหน้าร้านหน่อย
อยู่อยู่ ทอยเน็กดอที่เอสพลานาดใช่ป่ะ
แคราย
แครายนะใครอยู่แถวนี้มาซื้อได้นะ
นะ ใช่ครับ
รับคนละครึ่งกันพาเรามาดูดีกว่าว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะจริงๆก็ซื้อได้ทุกอย่างนะคือบางทีเขามีโปรโมชั่นอยู่แล้วเราก็ลดคนละครึ่งอีก
เออ ใช่
ก็ได้ถูกนี่
อย่างนี้เลย
กันดั้มแอเรียลนะ
เอ็ม จี สิอุ้ย G ควัก
จีควักหกร้อยยี่สิบบาท
ถ้าเรามาถ้าเกิดเราจ่ายสี่ร้อยยี่สิบ
คนละครึ่ง สี่ร้อยยี่สิบใช่ไหม
ใช่
นี่เลดกันดั้มเฮ้ยเจ๋งว่ะนี่ อะไรอ่ะ
อันนี้ ไนออนเป็นพีบันไดนะ
อ่า
ภาคแม่มดเออ
The Witch from Mercury ใช่ไหม
อุ้ยมีสองกล่องด้วย
เออ
เออ
นี่
ซีริอุสกันดั้มอันนี้อ่า
นี่ เรามาดู คือไม่ใช่ว่าโมเทโมจีนได้หมดนะ เนี่ย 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 ได้หมดเลยอ่ะ ดูดิ วันนี้พามาอัปเดตนะ นี่
นี่ก็เป็นโซนงานจีน
งานจีนนะ
นะ
เนี่ย ดาเตะกล่องละสองพันกว่าบาทก็ลดได้นะ
นี่อ่ะ
คนละครึ่ง
ใช่
อ่าแต่คือว่าอาจจะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่
อ่า
แต่คือว่าได้ทีละสองร้อยใช่ไหม
แล้วก็ใช่แล้วก็ราคาถูกได้ได้ของหน้าร้านเลย
นี่ นี่บล็อกดี
อุ้ย นี่กล่องนี้หายากแล้ว
เออสีม่วงนี่ไม่มีนะ
ตั้งแต่เฮียรีวิวไปศูนย์หนึ่งนี่หายากมาก
สีม่วงนี่ ที่ ที่ไม่กับภาษาไม่มี นี่สีแดง
สีแดงก็ไม่มี
นี่ต้องนี่ดีกว่า
อ่า
นี่คุ้มๆเลยศูนย์ศูนย์ตัวเนี้ย
ศูนย์ศูนย์
เป็นตัวเอ่อตัวมันเท่ากันหมด แต่คือว่า option ของมันเนี่ย เนี่ยให้มาเยอะเลยอ่อง
เอฟเฟกต์ผานมีโล่ยักษ์นี่
สวยไหมอ่องก็มี เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว นี่ไง
เฮ้ย นี่ Stormtrooper อันนี้เขามีดัตเวเดอร์ไหมอุ้ยราคาดี
ห้าร้อยเก้าสิบบาท น่าโดนว่ะ
ตัวใหญ่ ใช่
อันนี้เหมือนเขา
ฮะ
เฮ้ย อันนี้เฮียโดนดีกว่ามา
โดนโดนโดนต้องโดน
นี่เอาง่ายๆคืออย่างสมมติว่านี่นี่อีวาเกเลียนนี่มาเป็นแบบนี้เห็นปะ
นี่อันนี้ของบ็อกกี้นะครับ
บอกกีนี่ออปติมัสพามก็จะเป็นแบบนี้ คือกล่องอันนี้น่าจะเป็นกล่องไหนวะ
เออ
กล่องนี่กล่องพกประมาณนี้เพราะมันเป็น
ใช่แต่ว่ามีมีเบสให้ด้วยนะ
jetpack นี่ไง เออมี base อันเนี้ยมี เป็น jetpack ใช่ไหม
ใช่
อ่านี่บล็อกกีกล่องเล็กก็มี
เออ
นี่
โปเกมอนครับอันนี้ classic version เอ
โปเกมอนก็มี เออ
อ
นี่ นี่
อันนี้ซุปเปอร์แมนจากในหนังล่าสุด
ซูเปอร์แมนนี่ไงนี่ไงนี่ไงกล่องนี้นี่แปดร้อยบาท
Classic One นะนี่ Classic Card
นี่ตัวนี้ นี
นี่่
เป็น ดี เอ็กซ์ นะ มีไฟที่ตา
อ้าว โอ้โหย
นะ
อ่าดูชัดๆ
เจ๋ง
นี่นะครับ
อันนี้มันเป็นเจ็ตเจ็ตเจ็ต มาด้วยไง นะ ซูเปอร์แมนนี่ แล้วก็มีหมี อันนี้พันกว่าบาทเองนะกล่องเบลเลอร์เลย
อันนี้ ใช่
อ่านี่ปากกาโดโรฮา
นี่เลยที่เรารีวิวกันมานะ
ที่ ที่เรารีวิว
อุ้ยแต่ราคานี้ไม่ใช่ราคา
ราคาที่ร้านนี่เด็ดนะ
ใช่
เนี่ยใครมาเนี่ยสมมุติเนี่ย สองร้อยห้าบาทเนี่ย จ่ายห้าบาท
อืมโอ้
<laughs> หรือเปล่าอ่ะ
<laughs> จ่ายต้องจ่ายร้อยหนึ่งร้อยห้าบาท
เออเอาคนละครึ่งแล้วก็เอาไปอาจจะไปซื้อนี่แต่ถ้าเกิดอย่างนี้นี่สามร้อยห้าสิบเนี่ยตัวนี้
คนละครึ่งคนละครึ่ง อ่า
นี่ยี่สิบสี่สีสามร้อยห้าสิบเราก็อาจจะจ่ายแค่เท่าไหร่
ร้อยเจ็ดห้า
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนี้
คือรวมๆกันนะนะ นี่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะ เนี่ย
ตัวนี้เนาะ นี่พวกนี้เป็นงานจีนอ่า
อืม เนี่ย
แล้วก็
เนี่ยเนี่ยกูสไมล์ก็มีนะครับผม เนี่ยอันนี้เป็นมอลลี่หรือกองสุ่มอ่ะก็คนละครึ่งได้
ใช่
แต่ถ้าเกิดมาดูกันดั้มเนี่ยกันดั้มนะ เนี่ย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 
โอ้โห
คนละครึ่ง
เข้าร่วมทุกรายการ
เนี่ยเขารวมหมดเลยเนี่ยเก้าร้อยบาทสี่ร้อยสามสิบบาทอันนี้ก็จ่ายสองร้อยสามสิบบาท
อืม
เออเนี่ยดูดิ
นี่ให้ดูชัดๆหาของเยอะนะ
อ่าเนี่ย เนี่ยซากุนี่ตัวนี้ สี่ร้อยสามสิบบาท ก็จ่ายเราจ่ายเพิ่มสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทสองร้อยสามสิบบาทอะไรประมาณนี้
เออ เนี่ยมีเยอะไฮเกรดเนี่ย เอ็ม จี เนี่ยพันกว่าบาท คือคนละครึ่งได้หมดทุกอย่างเลย เอ็ม จี เวอร์กาอะไรเงี้ย แม้กระทั่งสินค้าโอเลออนก็คนละครึ่งนะ
นี่ตรงเนี้ย
นะ
อันนี้นาทีทองของผม
มีหมด หรือไม่กระทั่งเป็นพวกอุปกรณ์ของทามิยาอะไรเงี้ยก็คนละครึ่งเบสเบิร์ดอะไรเงี้ยนะ
อ่า
อุปกรณ์ทำสี นี่โมจีนกล่องจุ่มก็คนละครึ่งได้เหมือนกัน เนี่ยดู
คลายเบบี้นี่
ใช่ไหม
ใช่ ก็คือว่าของทางร้านเนี่ยร่วมโปรโมชั่นหมด
ทุกอย่างในร้านคือคนละครึ่งได้หมดนะ เนี่ยโมจีนโมเจินแต่เนี่ยอย่างพวก special price ราคาแล้วแล้วก็ลดลงไปอีกนะ เนี่ยเห็นปะหกร้อยยี่สิบบาทจีควัก
นี่
ก็คนละครึ่ง สองร้อย
ก็
ก็เหลือสี่ร้อยยี่สิบโห
สี่ร้อยยี่สิบ โอ้
เมื่อก่อนเขาขายกันเท่าไหร่เป็นพัน
พันหกพันหก
โอ้โห
เคยขึ้นไปพันหก
โหดมากนะแต่นี่บล็อกกีนี่นี่นี่ดูกล่องนี้นี่
ครับ ตัวอ่า
นี่กล่องนี้
คือ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ใครยังไม่เปิดใจนะต้องลองเปิดใจให้บ็อกกี้ เนี่ย
เปิดด้านจ้ะ
เห็นอย่างนี้งานแข็งแรงมากนะครับสวย
สวยอะสวย
ผมว่าเปิดได้ <laughs> แต่
อยากได้
แต่เราเปิดไม่เป็น
นี่อันนี้อันนี้เด็ดว่ะ
อันนี้ Stormtrooper เนี่ย ห้าร้อยกว่าบาทถ้ามาซื้อหน้าร้านก็ประมาณ สามร้อยไปปลาย
อืม
แล้วก็ให้คนละครึ่งออก
เนี่ยมันจะเป็นชิ้นเป็นแบบนี้
อ่า
ตึ๊ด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 
ประกอบเหมือนเอวาเกเลียนแน่เลย
นี่นี่ นี่ไงเป็นแผงแบบนี้
อ๋อมันแผงด้วยเป็นพลาสติกคิด
อ่า
เอ อ
แต่คือว่าตัวเท่าคืบเลยนะ ก็เลยแบบดูดีหน่อยนะ เออว่ะ
อ่าประมาณนี้
เท่ดีประมาณนี้
แล้วก็มีสินค้าเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมอยากพูดก็คือว่าเป็นพวก
เนี่ย
งาน
ผู้หญิงชุดเกราะ
อ่าโคโตหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรโคโตแล้วก็มีงานผู้หญิง
โคโตบุคิยะอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็อันนี้ของ Snail Shell นะครับอันนี้นี่เดี๋ยวผมว่าจะโดนตัวนี้
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> จริง
นี่มีเยอะมากเลย
นี่มี
โอเค
อันนั้น เอ็ม เค ทู เนาะใส่โคกันดั้ม
เนี่ยเนี่ยโมเดลโมเดลรถอะไรเงี้ยใครอยู่แถวนี้มาได้
แถวแครายนะครับ
ทอยเน็กดอช็อปนะครับผม
ทอยนิกดอช็อป
นี่อยู่ที่เอสพานาดแคลายใช่ป่ะ
แครายใช่
นี่
มาดูหนังทานข้าวอะไรแล้วก็มาที่ชั้นสาม ชั้นสามนี่
ได้เลย นะประมาณนี้คนละครึ่งนะจ๊ะ
อ่ะไปดูสินค้าแล้วอีกทีหนึ่งไหม
ไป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 
อ่าไปดูสินค้าแล้วอีกทีนึงเพราะว่า ถ้าเป็นGUNPLAเนี่ยก็ได้ส่วนลดแต่ถ้าเป็นโอไลออนเนี่ยคุ้มมาก
อ่า
ก็ดูได้
ก็จะมี กาวต่างๆนะครับผมนะพันด้านลาย แล้วก็มีพวกสินค้าตัวใหม่ๆของโอไลออน
นี่
นะมีซีเมนต์แบ็กเป็น
อ่า liquid marking
นู่นนี่นั่นเยอะมากนะครับถ้าใครก็สนใจก็มาซื้อเพราะจริงๆอันนี้ราคาร้อยหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
อ่าพอใช้ครึ่งหนึ่งก็ถูกมากเลยนะ
แล้วก็ ครึ่งหนึ่ง ก็
ราคาดี
อาจจะซื้อสี่อันได้สองร้อย สองร้อยก็อาจจะซื้อสองร้อยนิดได้สี่ขวดอะไรประมาณนี้
จอด
นะโอเคประมาณนี้เจอกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูร้านคนละครึ่งร้านมีร้านไหนอีกจริงๆแล้วมีไม่กี่ร้านเองในกรุงเทพนะ
ใช่ครับ
คลิปนี้ไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีครับ